ไม่ได้เจอสากกระเบืออร่อยสำนัก อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรจังสินะเออ เย็บไปเย็บมา ปกติไม่ใส่ไม่ใส่แบบที่มันเป็นแบบโชว์เอวโชว์พุงโชว์เอวแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอ้วนขึ้นมาหนักเกือบขึ้นมาเกือบสิบโลมันก็เลยแบบอ้วนขึ้นค่ะจะมาแล้วก็แบบดูดิเฮ้เฮ้ ไม่อายครับหน้าเราด้าน อะไรเด้อ เออ เฮ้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  โน้ยมีอะไร
Toward this point.
หอเรียกกำลัง supply สนามแข่งฟุตบอลนะโอเคนะครับเนื่องจากเราจะไปสนามแข่งฟุตบอลที่กัตกานะครับผมไปนี่ดีกว่าสุดท้ายเมืองนี้เลยดีกว่าเอ๊ะที่เราจะไปเตะบอลกันนะครับทุกท่านมาดีกว่าเราจะพาทุกคนไปเตะบอลกันนะครับผม เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงเก็บบอลละเก็บบอลละ เออนี่เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอล ไม่สองขอลองเล่นหน่อย เก็บบอล เอออ๋ออันนี้คือแบบ เดี๋ยวลองก่อนนะ เตะยังไงอ่ะ เอ้ย อะไร โอเคไหนเราลอง ใช้กระเป๋าอ่ะใช้ปุ๊บแล้วยังไงต่อ เพื่อน เพื่อน เอาเธอเตะเราหน่อย <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้เป็นบอลแล้วอ่ะ
ได้ได้อยู่เฉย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 เฉย
อ่ะ อ่ะโอเค
กดเตะยังกดเตะยังกดเตะยัง
หนึ่งสองสาม
โอเค
เอาเตะ
เอากดไม้ดิกดค้างไว้เออ
เตะ อ่ะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโอเคเอาไปนะ
เอา
เอ้ย
กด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 
อ่ะ อ่ะ เธอเล็งดีๆเล็งข้างล่าง เธอเราไปไหนอะ แล้วคือกูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวเธอเราไปไหน เราจะแปลงร่างเป็นฟุตบอลแล้วก็ให้เพื่อนเตะนะคะเตะไปไหนก็ได้เราสามารถกิ้งกิ้งไปนู่นไปนี่ได้แล้ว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 ถ้าสมมติมีคนมาแล้วคนมันยิงเราได้หรือเปล่า
ได้ยิงได้
หาวยิงบ้ายิงได้บอลแตก อ่ากดตรงเตะก่อน เอ้ยเข้าเหรอ เอ้ยยังไงวะเอาใหม่เอาใหม่ ปั๊บเอาเล็งก่อน เข้าปะไม่เข้า โอ้โหทำไมมันยากจังอะไม่แน่ เอ้ย ไอ้เข้าหนึ่งกอเข้าหนึ่งกอเข้า ไม่ หายไปเลยว่ะ ออกแน่เหรอ มันเหมือนแบบมีกิโลให้อะเห็นปะเหมือนแบบต้องเติมน้ำมันนะคล้ายๆรถเลยอะเออเออเธอเตะเราดิเธอเตะเราดิเธอเตะเราไปไกลๆดิโอ้โหเตะไกลๆเลยนะอ่ะอ่ะ
ไม่ใส่รองเท้านะใส่รองเท้ากันดิ
โอเคเราเราพร้อมเตะให้แล้วเรากดพร้อมเตะปุ๊บเตะเห็นไหมพอเตะมาแล้วก็โอ้เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะกูลงน้ำเริ่มสูงยังไงต่อเธอ
ไม่ใส่รองเท้านะ เติมไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
เอ้ยนี่นี่นี่ต้องอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่ในช่องมั้ง
เธอทำไมเราเด้งเราเด้งเนี่ยอ่ะ
<laughs>
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยว
ต้องอยู่ในช่องอยู่ในช่องอยู่เฉยเลยต้องอยู่เฉยเลย
โอเค
เหมือนเติมน้ำมันธรรมดาแหละ
เอ
กดเติมดิ
อกด <laughs> วิธีเติมน้ำมันนะครับตอนนี้เราเติมน้ำมันอยู่นะครับ
ไอ้
มันคืออะไรมันเด้งเหรอ
ไม่เต็มถังครับพร้อมลุยครับพร้อมลุยแล้วแล้วรถมันก็เติมได้อยู่บ่รถก็เติมได้นะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน
เติมได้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 
อ่ะเธอเติมโอเคเติมน้ำมันก่อนนะเติมน้ำมันรถเติมอะไรได้หมดหรือว่าเราจะใช้แบบไอ้นี่ก็ได้นี่เติม
รองเท้าวิ่งไว
โอ้
รองเท้าวิ่งไวหายาก
รองเท้าวิ่งไปหายากใช่ไหมอ่ะไปปั๊บ
ไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะพี่
โอเค ไปไม่เข้าโกไปไม่เข้าโกไปไอ้เข้าโกหกเข้าทุกเม็ดไอ้หนูไป
ไม่ไม่ไม่ลูกลูกฟุตบอลนี่ลูกฟุตบอลนี่เอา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 มาเอามามั่งเอามามั่ง
ไม่ เอาเอาฟุตบอลเหรออ่ะ
気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が。